พีคสุดๆคืนนี้แรง ห้าสิบ จังหวัดรับมือฝนตกหนักมากๆอุตุประกาศเตือนฉบับที่สิบพายุมุ่งหน้าพม่าพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพิลาชัยทาง เฟซบุ๊ก วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมในช่วงเย็นคืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามเส้นทางของพายุที่ได้อ่อนกำลังลงในขณะนี้นะครับรวมถึงแนวโน้มฝนและพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในด้านของพายุที่เข้ามาก็เข้ามาสูงเสียเหลือเกินนะครับจากแนวร่องมรสุมที่ยังอยู่ในด้านของฝั่งบน ตามปกติแล้วนะครับปลายเดือนสิงหาคมจนถึงต้นเดือนกันยายนในด้านของแนวโน้มของพายุน่าจะเคลื่อนขยับลงมาอีกแต่ก็ยังคงอยู่สูงอยู่เช่นเดิมนะครับ ดังนั้นในด้านของแนวร่องมรสุมที่อยู่สูงเส้นทางพายุที่เคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมก็ยังคงอยู่สูงนะครับดังนั้นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากก็ยังคงเป็นบริเวณพื้นที่เดิมๆคือบริเวณภาคอีสานและภาคเหนือเพิ่มเติมคือภาคกลางเข้ามานะครับก็เป็นเส้นทางการเดินของพายุคือบริเวณอีสานทางตอนบนและบริเวณพื้นที่ภาคเหนือดังเดิมส่วนพื้นที่ฝั่งล่างก็ได้บ้างไม่ได้บ้างโดยส่วนใหญ่แล้วก็ยังไม่ได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับยังมีลุ้นต่ออีกในคืนนี้รวมถึงในวันพรุ่งนี้หนึ่งกันยายนพื้นสำหรับพื้นที่ไหนที่ยังไม่รับฝนนะครับเมฆลอยอ้อมไปอ้อมมาฝนตกก็เป็นฝนเล็กน้อยฝนรินไปปล่อยเข้ามา พายุเข้าก็เป็นเช่นเดิมจะเข้ากี่ลูกก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมๆยังไม่รับน้ำในการทำเกษตรกรรมเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ประกาศพายุหนองฟ้าฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย โดยนะครับในด้านของพายุหนองฟ้าได้เคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบนเวียดนามทางตอนกลางถึงตอนบน ลาวตอนกลางถึงตอนบนมาที่บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนกลางถึงตอนบนเข้าสู่บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนบนมาที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ และหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือไปเมียนมาต่อไปนะครับ อิทธิพลดังกล่าว จึงทำให้ในคืนนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคมจากการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุที่เคลื่อนตัวจากอีสานเข้าสู่ภาคเหนือก็จะทำให้ในคืนนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ลมกระโชกแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณพื้นที่จังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารบึงกาฬหนองคายเลยอุดรธานีหนองบัวลำพูกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิ ส่วนภาคเหนือภาคกลางตอนบนในคืนนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม บริเวณพื้นที่จังหวัดน่านทางตอนล่างๆนะครับ แพร่ อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน และนครสวรรค์ เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก พื้นที่ลาดเชิงเขา ไร้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม โดยพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมาก สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เชียงราย พะเยา แพร่ ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร เชียงใหม่ ลำพูน ตาก แม่ฮ่องสอน หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำภู ขอนแก่น เลย ชัยภูมิ นครราชสีมา ลพบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนหนึ่ง กันยายนนะครับ ในบริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เชียงราย พะเยา แพร่ ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร เชียงใหม่ ลำพูน ตาก แม่ฮ่องสอน หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา อุบลราชธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนคลื่นลมทะเลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กทะเลอันดามันทางตอนบนและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่ง ส่วนประชาชนชายฝั่งภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกทางตอนบน เฝ้าระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สอง กันยายน หกแปด ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัด ไปปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ด สิงหาคม เชียงดาว แปดจุดเจ็ด ปาย หกจุดสอง แม่ฮ่องสอน ห้าจุดสี่ ขุนยวม แปดจุดหนึ่ง แม่เสลียง สิบสี่ จุดห้า แม่แจ่ม สิบสองจุดเจ็ด บ้านฮงมะค่า สิบเอ็ดจุดหนึ่ง อมก๋อย สิบหกจุดแปด หลี สี่สิบเอ็ด ลำปาง หนึ่งจุดสี่ สร้างคอม เก้าจุดเจ็ด เวียงจันทร์ แปดจุดแปด บ้านธาตุ เก้าจุดเก้า มุกดาหาร ห้าจุดหก พยัคฆภูมิพิสัย ห้าจุดสี่ สระแก้ว สี่ จันทบุรี สี่จุดแปด แกลง หนึ่งจุดเจ็ด ระยอง จุดหนึ่ง พระนครศรีอยุธยา แปด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดสิงหาคม แม่เสรียง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ บ้านฮงมะค่า สามสิบแปดจุดสอง อมก๋อย สิบแปดจุดหก ลี้ แปดจุดสี่ สวรรคโลก สิบหกจุดเจ็ด อุตรดิตถ์ แปด สุโขทัย เก้าจุดเจ็ด กำแพงเพชร แปดจุดสาม เชียงราย สามจุดหนึ่ง เวียงจันทร์ หกจุดแปด อุดรธานี ห้าจุดห้า บ้านธาตุ สามจุดหก โพชัย ห้าจุดหก ขอนแก่น หนึ่งจุดสี่ มุกดาหาร แปดจุดสี่ อุบลราชธานี สองจุดหนึ่ง สุรินทร์ หกจุดหนึ่ง ปากเซ สามจุดสาม อัตตปือ แปดจุดห้า จันทบุรี แปดจุดห้า เที่ยงคืน หนึ่ง กันยายน ขุนยวม สิบสี่จุดเจ็ด แม่แจ่ม สามสิบเอ็ดจุดสี่ แม่เสลียง สิบห้าจุดหนึ่ง บ้านโฮงมะค่า เจ็ดจุดห้า อมก๋อย แปด เชียงราย เจ็ด อุตรดิตถ์ เก้าจุดสอง หลวงพระบาง หกจุดหนึ่ง เวียงจันทร์ หก ขอนแก่น แปดจุดสี่ ปากเซ สามจุดหนึ่ง ห้านาฬิกาหนึ่งกันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ท่าขี้เหล็ก เจ็ดจุดสาม ขุนยวม ยี่สิบ อุดรธานี สามจุดสี่ ท่าแขก สามจุดสี่ เก้านาฬิกาหนึ่งกันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่เกาะสองสิบ ตะกั่วป่า แปดจุดหก และภูเก็ต เจ็ดจุดสี่ ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เชียงราย พะเยา แพร่ ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร เชียงใหม่ ลำพูน ตาก และแม่ฮ่องสอน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร บึงกาฬ หนองคาย ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี อุดรธานี หนองบัวลำภู กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ขอนแก่น ชัยภูมิ เลย และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละสี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละสี่สิบ ตกหนักบางพื้นที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสาม สามห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ